วันนี้เอางัวออกล่ามแต่เช้าพี่น้อง เพราะว่างัวกำลังจะมีราคา โอ้ย มีกำลังแรงใจแท้ๆ เราจะไปหาเก็บผัก พออยู่พอเพียง ล่ามงัวเสร็จ ไปหาเก็บผักตามริมรั้ว ดอกแคไปจิ้ม โอ้ย เฒ่าแล้วก็หาอยู่หากินแต่แกเอ้ย พอเพียง เก็บดอกแคไปต้มเลี้ยงงัวดา นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบอย่างพอเพียง ไป พอ เอาไปต้ม แม่บ้านก็ค้างน้ำร้อนไว้ให้พอดีเลย หาผักมาให้ลูกหลานกิน โอ้ ลวกผักสักหน่อยก่อน โอ้ย เฒ่าแล้วก็หลงหน้าหลงหลัง เดี๋ยวลวกผักก็จะหาปลาทู แม่บ้านซื้อปลาทูไว้ให้ โอ้ย เฒ่าแล้วก็อย่างนี้แหละเนาะ หลงหน้าหลงหลัง โอ้ย เหนื่อยเว้ย เหล็กปิ้ง โอ้ย วนไปวนมา โอ้ย เวียนหน้า